Apo Astro 75 ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ทุกๆวันทุกๆคนนะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้กับทุกคนว่าดวงเดือนมีนาคมนี้ของคนเกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro 75 ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี การดูดวงชะตาไพ่ยิปซีของ Apo Astro 75 เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงของผู้ใดผู้หนึ่ง หากใครอยากจะดูส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามานะคะ ติดต่อนัดวันกันได้ การดูดวงชะตาครั้งนี้เป็นการดูดวงของคนเกิดวันจันทร์ของประจำเดือนมีนาคม 2564 นี้ว่าจะเป็นอย่างไร ก็มาดูกันนะคะว่าเดือนมีนาคมนี้ ผู้ที่เกิดวันจันทร์คะคุณก็ต้องต่อสู้ทำงานเพื่อหาเงิน อุตลุดเลยเหมือนกันนะแค่ทำงานก็เรียกว่า เหนื่อยอะค่ะเหนื่อยเหมือนกันเดือนมีนานี้ทำงานลุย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 เต็มที่เลยทำงานไปเพื่อมุ่งหน้าหาเงินหาเงินหนักมากเลยค่ะเดือนมีนานี้ของคนเกิดวันจันทร์ลุยลุยงานหนักค่ะลุยเต็มที่แต่ตั้งใจค่ะแต่ทำแล้วก็ได้เงินไม่มีเหงื่อก็ไม่ได้เงินจริงๆค่ะคนวันจันทร์สำหรับเดือนมีนาคมนี้แต่ว่า ทั้งหลายทั้งสิ้นคุณก็จำเป็นจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะมันอาจจะมีอุปสรรคหรือมีการแข่งขันอะไรสำหรับใครบางคนที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอะไรอยู่ตอนนี้ก็มีอุปสรรคขึ้นมานิดนึงต้องต่อสู้ต้องพิสูจน์ผลงานนิดนึงขอให้คุณตั้งสตินะคะคนเกิดวันจันทร์ตั้งสติยับยั้งชั่งใจเพราะอย่างน้อยในการทำสิ่งดีๆของคุณทั้งหลายแหละต่อสู้มาด้วยความตั้งอกตั้งใจคุณก็สู้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วคุณก็ยังมีแสงสว่างที่จะนำพาชีวิตคุณไปสู่สิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ขอให้คุณตั้งสตินะคะอย่าเพิ่งผลีผลามดูยับยั้งชั่งใจด้วยค่ะว่าจะทำสิ่งไหนก่อนหลังอย่าทุ่มเทจนหมดตัวนะคะค่อยๆคิดค่อยๆตรึกตรองมันอาจจะต้องสำหรับบางคนอาจต้องแข่งขันหรือไม่ก็มีการพิสูจน์ผลงานให้กับเขาดูสักหน่อยเราอาจจะต้องกลายเป็นตัวเลือก ของในบางสิ่งบางอย่างหรือเป็นตัวเลือกของใครเพื่อพิสูจน์ว่าเราจะมีผลงานที่น่าพึงพอใจน่าที่จะได้ทำงานต่อไปไหมหรือจะได้ผ่าน ขั้น หรือว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งหรืออะไรหรือเปล่ามันต้องแบบมีขั้นตอนค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในเดือนมีนานี้ก็ค่อนข้างที่ต้องลุยพิสูจน์ตัวเองหน่อยนะคะแต่ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าตรงตั้งใจทำความดีไว้แล้วก็มุ่งมั่นทำให้ดีผลงานที่คุณทำคุณสู้สู้แล้วคุณได้เงินแน่นอนค่ะคุณมีโอกาสได้เงินเข้ามาเหมือนกันค่ะแต่มันจะเหนื่อยหน่อยคุณต้องสู้หน่อยแค่นั้นเองนะคะสำหรับชาววันจันทร์ที่กำลังสู้ลุยอยู่ตอนนี้สู้เต็มที่ค่ะสู้แล้วก็ได้เงินค่ะเงินก็เข้ามาแหละค่ะในเดือนมีนาคุณต้องสู้ด้วยตัวเองและคุณต้องก้าวต่อไปนะคะก้าวไปสู่ความสำเร็จและมองแสงสว่างที่นำทางด้วยตัวคุณว่าคุณเลือกที่จะก้าวไปตรงไหนแล้วมันเหมาะกับตัวคุณมากที่สุด คุณยังมีโอกาสดีๆนะคะ แต่ขอให้คุณตั้งสติ ตั้งสติแล้วคิดให้รอบคอบ คุณยังมีเพื่อนเคียงข้างคุณอยู่ค่ะ ไม่ได้เดียวดายนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ก็อาจจะทำรายได้ไม่มากแค่อาจจะแค่คอยประคองคุณหรือเป็นเพื่อนคุยกับคุณไป อาจจะช่วยคุณได้ไม่อย่างเต็มที่ แต่เขาก็เป็นกำลังใจที่ดีให้คุณแหละค่ะสำหรับชาววันจันทร์ คุณยังมีเพื่อนที่ดีค่ะ แต่คุณอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องงานค่อนข้างเยอะ ในเดือนมีนานี้หน่อยนึง เพราะว่ามันมีคู่แข่งไงคะ ในการทำงานทุกอย่างมันต้องพิสูจน์ค่ะ ตอนนี้งานทุกอย่างมันต้องพิสูจน์ตัวตน พิสูจน์ความเข้มแข็ง และพิสูจน์ว่าความเหมาะสมในแต่ละงาน เพราะฉะนั้นคุณวันจันทร์ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ คุณสู้ได้ค่ะ คุณมีความตั้งใจสู้แล้วก็ได้เงินค่ะ ในเดือนมีนาเนี้ยก็สู้ให้สำเร็จนะคะ ตั้งใจสู้แล้วก็จะสำเร็จค่ะ ขอให้คุณอดทนอดกลั้น แสงสว่างที่นำทางคุณก็คือความคิดดี ความระลึกถึงแต่สิ่งที่ดี แล้วก็คุณก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา จงเชื่อมั่นในความดีนะคะ ชาววันจันทร์ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อันเนี้ยอย่าประมาทต่อการดำเนินชีวิต ยังไงผลของกรรมมันให้ผลไม่ผิดตัว ถ้าคุณทำความดีไว้ขยันขันแข็งไว้ ก็เป็นที่ยกย่องของผู้คนก็ได้ค่ะ เพราะบางคนอาจจะทำมาดีมาก จนทำให้เป็นที่ยอมรับ จนทุกคนต้องโอ้ซูฮกให้ละต้องยกให้กับเขาเลย ประมาณนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่พิสูจน์ตัวเองเรียบร้อยแล้ว และคุณก็จะได้พบแสงสว่างพบกับความสุข ได้พักผ่อนได้มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจขึ้น แต่คุณก็ทุ่มเทอะไร คุณก็ทุ่มเทให้มันพอเหมาะพอควรนะคะสำหรับชาววันจันทร์ อย่าทุ่มเทจนไม่เหลืออะไรที่ทำให้ตัวเอง ได้รับสิ่งดีๆนั้นบ้าง เพราะไม่งั้นถ้าคุณทุ่มให้ผู้อื่นมากแล้วไม่นึกถึงตัวเองเลย บางครั้งมันก็จะกลายเป็นเกิดความทุกข์มากกว่าความสุขนะคะ แบ่งปันหรือทำอะไรก็ตามขอให้ทำในแต่พอดี แล้วก็มีโอกาสทำบุญได้ก็ไปทำนะคะ บริจาคเลือดก็ได้ค่ะ หรือถวายสังฆทานก็ได้ค่ะ ถวายสังฆทานเป็นพวกน้ำ พวกอาหาร อาหารสด อาหารคาวก็ได้ค่ะ เสริมบุญให้เราได้สะสมบุญจะได้งานการทุกอย่างอุปสรรคทั้งหลายจะได้หมดไป เราจะได้มีสติตั้งมั่นสร้างในสิ่งที่ดีต่อไป และเชื่อเถอะค่ะ ความดีมันจะรักษาเราเสมอ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ช่อง Apo Astro 75 ด้วยนะคะ การดูดวงของ Apo Astro 75 ตรงนี้เป็นการดูดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นใครอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์มาค่ะ แล้วจะนัดวันดูกันเมื่อไหร่ก็นัดกันมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Apo Astro 75 ด้วยนะคะ แล้ว Apo Astro 75 จะได้ทำคลิปดีๆมาฝากกัน ขอให้ชาววันจันทร์จงมีสติและมีความสุข และสำเร็จในสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนานะคะ โชคดีค่ะชาววันจันทร์